สวัสดีครับ ผม Tutor Jin ครับ วันนี้ก็จะมา เฉลยโจทย์สอบเข้าม.1 บางข้อให้นะครับ เพราะเห็นว่าข้อนี้มันยากมาก ก็เลยอยากเด็กๆได้เห็นแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหายากๆแบบนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ โจทย์เขาบอกว่าถ้า 2 ยกกำลัง x เท่ากับ 15 และ 225 กำลัง y เท่ากับ 120 แล้วจงหาค่าของ 2xy ลบ x ดูจากสิ่งที่โจทย์ต้องการหาแล้วเนี่ย เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการเอา x ไปคูณกับ y เห็นไหมครับ 2 คูณ x คูณ y ทีนี้เราไปดู x กับ y เนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับ สิ่งที่โจทย์ให้มาครับ มันเป็นเลขชี้กำลัง x คือเลขชี้กำลังของตัวหนึ่ง แล้วก็ y เป็นเลขชี้กำลังของอีกตัวหนึ่ง แต่สิ่งที่เราต้องการจะหาเนี่ยเราต้องการให้เกิด x กับ y ไปคูณกัน แว็บแรกก่อนนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องสมการเนี่ย ถ้าเราสามารถแก้หา x ออกมาได้ แก้หา y ออกมาได้เนี่ยมันก็จบใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยการที่ 2 ยกกำลัง x เนี่ยมันได้ 15 เนี่ย มันไม่สามารถหาค่า x ออกมาได้ง่ายๆ ลองนั่งนึกดู 2 ยกกำลัง 4 ได้ 16 2 ยกกำลัง 3 ได้ 8 เห็นไหมครับ มันจะอยู่ระหว่าง 3 กว่าๆซึ่งจะคิดไม่ออกนะครับ งั้นเนี่ยเราเลยต้องใช้สมบัติอื่นเพื่อช่วยนั่นเอง ก็คือไปพิจารณาแบบที่ ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือทำไงให้ดีเกิดทำให้เกิด x คูณ y ซึ่งการที่เป็นเลขยกกำลังแล้วเราอยากให้มันเกิดการคูณแล้วเนี่ย เราก็ลองไปนึกถึงสูตรของเลขยกกำลังสูตรไหนที่เกี่ยวข้องกับ การเอาเลขยกกำลังมาคูณกันครับ ซึ่งมันมีอยู่สูตรเดียวคือสูตรนี้ครับ สูตรนี้ครับ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เห็นไหมครับ มันเป็นกำลังซ้อนกำลังครับ มันจะเอากำลังมา คูณกันนะครับ เอ๊ะเราไปดูซิเราทำให้เกิดกำลังซ้อนกำลังได้ไหม ตัว 2 ยกกำลัง x เท่ากับ 15 เนี่ยเราไม่เห็นอะไร แต่ตัวนี้เห็นไหมเลขมันเยอะ มันน่าจะมีการแยกตัวประกอบตัวนี้เข้ามาแล้วก็เกี่ยวข้องกันได้ ซึ่งเราต้องเล็งเห็น 225 แล้วเนี่ย225 มันเกี่ยวอะไรกับ 15 ไหม มันคือ 15 ยกกำลัง 2 ครับ งั้นเราเปลี่ยน 225 เป็น 15 ยกกำลัง 2 นะครับ ซึ่งก็จะเข้าสูตรนี้พอดีเลยเห็นไหมกำลังซ้อนกำลังก็จะได้เป็นกำลัง คูณกันครับ ทีนี้ เราอยากจะให้มี x เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอ๊ะ เราจะทำให้เกิดกำลังซ้อนกำลังแล้วก็มี x เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยทำไงดี เห็นตัวเชื่อมไหมครับ นี่ครับตัวเชื่อมคือเลข 15 ครับ 15เขาบอกว่ามันมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง x แปลว่าอะไรครับ เราสามารถแทนเลข15ในด้วย2ยกกำลัง x ได้งั้นจัดการเลยครับ ตรงนี้เราแทนเลข15ในด้วย2ยกกำลัง x เข้าไปครับ นี่วางแทนปั้งเข้าไปเลยครับพอปั้งเข้าไปเห็นไหมมันเข้าสูตรพอดี สูตรกำลังซ้อนกำลังอีกรอบนึงครับเอากำลังมาคูณกันครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็น 2xy ครับ อุ้ย ได้ตรงนี้มาเห็นไหมเราค่อยๆได้มาแล้วจิ๊กซอว์เราค่อยๆค่อยๆประกอบออกมาได้แล้วครับ ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเท่ากับอะไรอยู่ครับมันเท่ากับ120เพราะนั้นแปลว่าอะไรครับไอ้ทั้งหมดเนี่ย มันก็คือ120นั่นเองงั้นเราเขียนเอาไว้ตรงนี้เป็น120เราเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไปดูสิ่งที่โจทย์ต้องการอีกทีนึง ต้องการเรามี 2xy แล้วเราต้องการอะไรเพิ่มครับ เราต้องการลบ x เราต้องการลบ x นะ แล้ว x มันเป็นอะไรนะ x เป็นเลขชี้กำลังแต่เราอยากให้มีการลบเรามีสูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ เอาเลขยกกำลังมาลบกัน สูตรอะไรเอ่ย สูตรนี้ไง ฐานเหมือนกันเอากำลังหารกันเนี่ยฐานเหมือนกันหารกันเอากำลังมาลบกัน ใช้สูตรนี้นั่นเอง นั่นหมายความว่าอะไรข้อนี้เราเอา2ยกกำลัง 2xy ไปหารกับ2ยกกำลัง x เห็นไหมฐานเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเอากำลังมาทำไมกันครับ เอากำลังมาลบกันนั่นเอง จะได้อะไรครับ2ยกกำลัง 2xy ลบ x ถูกไหมครับ ในอีกทางหนึ่ง อันนี้คือใช้สูตรนี้เพื่อให้ได้ตัวนี้ออกมาและอีกทางหนึ่งเนี่ย ไอ้2ยกกำลัง xy เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ120ใช่ไหมตัวนี้นี่ดูจากตรงนี้2ยก x มีค่า15ดูจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราแทนที่มัน ลงไปครับ แล้วเราคิดเลขออกมาซึ่งมันจะได้ออกมาเป็น8ครับ15ตัด120ได้8พอดีทีนี้ตอนนี้เรามาเขียนให้ชัดๆอีกทีครับเราเกือบจะใกล้ความจริงเข้าไปแล้วนะครับ เราได้มาว่าตัวนี้มันเท่ากับ8นะครับ แล้วไอ้ตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ แล้วแต่คนจะมองเลยครับ มองแบบ มองภาพซับซ้อนเป็นเนี่ยมองนี้เลยครับ2ยกกำลัง2ยกกำลังอะไรตรงนี้เราไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามันคืออะไรเราก็บอกว่าพูดว่าอะไร2ยกกำลังอะไรได้8ถูกไหมครับ เด็กๆคิดซิ2ยกกำลังได้8 2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 2คูณกัน3ตัวแปลว่าอะไร2ยกกำลัง3ครับงั้นแปลว่าอะไรแปลว่าอีกเจ้าตัวนี้ มันก็คือ3นั่นเองนี่คือทำโดยแปลความหมายอันนี้คือใช้แปลความหมายเอานะครับ นี่คือ เทคนิคการแปลความหมาย ก็ได้แล้วครับหรืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับเด็กๆเราพยายามจัดให้แบบฟอร์มมันคล้ายกัน แล้วใช้สายตาเปรียบเทียบกับคือเรามองว่า8เนี่ยมันคือ2ยกกำลัง3แล้วเรามาเทียบคู่นี้ครับเห็นไหมครับว่ามันเท่ากันแปลว่าข้างมันต้องเหมือนกันเป๊ะถูกไหมครับทีนี้เราเห็นแล้วข้างล่างมันเหมือนกันข้างบนมันก็ต้องทำไมด้วยนะครับ มันก็ต้องเหมือนกันด้วยก็คือไอ้ข้างบนก็ต้องเท่ากับ3มันถึงได้คำตอบมาเหมือนกัน นี่ครับ แล้วแต่มุมมองว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเราสามารถแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ออกมาได้แล้วนะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ กลับไปนั่ง วิธีการนะครับลองดูวิธีผมสอนเนี่ยผมสอนแนวคิดร้อยเรียง เชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่โจทย์ให้มากับสิ่งที่โจทย์ต้องการ แล้วเลือกสูตร เห็นไหมผมทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะได้เป็นคำตอบออกมานะครับ ขอฝากเด็กๆนะครับอย่าพยายามท่องจำครับอย่าบอกอุ๊ยข้อนี้ ท่องจำเลย step แรกต้องทำอะไร1 2 3 4 5ไม่ควรนะครับ การจำ step นั้นเนี่ยมันเป็นการ จำวิธีการที่จะใช้ในการแก้โจทย์ข้อนี้เพียงข้อเดียวครับหรือเป็นโจทย์ประเภทนี้เพียง ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยเหมือนเป๊ะทุกอย่างเลยเพียงเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ข้ออื่นได้ แต่ถ้าเกิดเราอ่านวิธีคิดอ่านแนวคิด ที่ผมใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆในข้อนี้ เราถอดเอาความคิดเหล่านั้นไปแก้ปัญหาข้ออื่นได้เช่นตอนแรกมาถึงผมมองไง ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับเด็กๆถ้าเกิดเราเป็นคนที่ท่อง step เนี่ยพอเราเจอโจทย์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน มันไม่มี step ในหัวมัน blank เลย ว่างเปล่าไม่รู้จะเริ่มไงถูกป่ะครับแต่สำหรับผมเนี่ยตอนที่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเริ่มต้นโจทย์มา ผมมาถึงปุ๊บ แน่นอน เชื่อมโยงครับระหว่างสิ่งที่โจทย์ให้มา กับสิ่งที่โจทย์ต้องการแล้วก็ดูซิว่าปัญหาของเราคืออะไรแล้วเราก็แก้ไขปัญหาไปเรื่อยเนี่ยครับนี่คือแนวคิดในการแก้โจทย์ทุกๆข้อมันจะเป็นแบบนี้หมดเลย เพียงแต่ว่า เราจะ มองมันออกหรือเปล่าแค่นั้นเองซึ่งสิ่งนั้นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ควรจะเอาไปฝึกฝน นะไปฝึกฝนให้ถูกวิธีเด็กทุกคนจะสามารถเก่งได้ครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ